ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูไฮไลท์ครับ เจอกับทีมชาติไทยครับ ลูกนี้นะครับเซอร์กิโอเดสส่งมาให้โรนัลโดยิงครับแน่เข้าไปเป็นประตูแล้วนะครับ มาดูเอ็มบัปเป้จ่ายมาครับเซอร์กิโอเดส แอสซิสต์มาโรนัลโดวิ่งเข้าทำตามช่องแล้วครับ ตามแผน มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับ เป็นอลอนโซเดวิดนะครับ ส่งให้เมสซี่แล้วสับด้วยซ้ายฮะสับด้วยซ้ายนอกกรอบเขตโทษครับ ยิงเข้าไปครับนี่มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับ นาทีที่สี่เอ็มบัปเป้จ่ายให้เมสซี่และเมสซี่สับด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับนะครับ นิ่งๆตามพื้นเลยนะครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะก่อนหมดเวลาครับเซอร์กิโอเดสนะฮะจ่ายให้เมเคนบัวนะครับเมเคนบัวสับลูกนี้ครับเป็นลูกเปิดมุมนะครับ มาดูอีกหนึ่งจังหวะครับนาทีที่ หกสิบ ครับแอสซิสต์จากเมสซี่ส่งให้คีเลียนเอ็มบัปเป้ครับซัดลูกนี้เข้าไปเลยนะครับใส่ก้อยนะครับแล้วมาดูจังหวะนี้ครับนาทีที่ หกสิบเก้า ครับเมสซี่แอสซิสต์อีกแล้วครับมาให้โรนัลโดซัดเข้าไปเลยครับดูครับนี่ครับเรียบร้อยจบไปครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับเจอทีมชาติไทยนะครับก็ Man of the Match นะครับเป็นของเมสซี่นะครับทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับ ตามกันไปนะครับนี่ก็เป็นของทีมชาติไทยนะครับว่าเรตติ้งใครจะสูงกว่านะครับ มาดูครับลูกนี้อีกไฮไลท์หนึ่งครับแอสซิสต์จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ส่งให้โรนัลโดนะครับวิ่งนะครับลูกนี้โรนัลโดที่ผมใช้เป็นโรนัลโดของแมนยูนะครับโรนัลโดหนึ่งร้อยเลยนะครับค่าพลังอัพตันที่หนึ่งร้อยครับมาดูอีกหนึ่งจังหวะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้เมสซี่วิ่งเข้าหาตามช่องเลยครับวิ่งมานะฮะดูครับนี่ครับซัดด้วยซ้ายครับก็อีกหนึ่งจังหวะครับนาทีที่สามสิบแปดครับอันซูฟาตี้ครับแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดทะลุช่องแล้วก็ยิงโรนัลโดยิงดีครับโรนัลโดเป็นตัวหน้าที่ดีเหมือนกันนะครับมาอีกครับอันซูฟาตี้อีกแล้วครับแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดครับจบสกอร์แม่ยิงหนีผู้รักษาประตูไปนะครับมาดูลูกนี้ครับโรนัลโดโมงไม่เข้าครับลูกนี้ยิงสองซ้ำดาบสามก็ยังไม่เข้าครับดูครับซ้ำไม่เข้านะครับ ดูครับหลังจากโรนัลโดยิงเสร็จแล้ว ส่งให้เมสซี่ซัดลูกนี้ก็ยังติดเซฟอีกครับโอ้สุดยอดมากครับ ดูครับภาพช้าเกือบเข้าไปแล้วครับ แต่ติดเซฟ ดูจังหวะนี้ครับเมสซี่ปั่นฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษเรียบร้อยครับ เป็นมุมที่ทุกคนที่เล่นจะรู้ดีนะครับ ถ้าใช้นักเตะอย่างเมสซี่หรือจะเป็นใครก็ตามนะครับสำหรับผมจะเล่นแบบไม่ใช้ปุ่มครับ ใช้นิ้วมือลูดเอาเลยนะครับ ดูดให้มันข้ามหัวแล้วก็ให้เสียบมุมพอดีนะครับ มาดูภาพช้านะครับ
Colocar tão bem essa bola.
เนี่ยผู้รักษาประตูไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ได้แค่มองนะครับ ได้แค่มองจริงๆนอยเออร์นะครับ ก็จบลงไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับคลิปนะครับสำหรับนี้ครับ สวัสดีครับ